น้อมน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับท่านพิกุลสริยาผู้เดินมรรคในระดับพระสัตบุรุษในสัญญาเวทิตนิโรธสมาบัติ เชิญนะครับอาการทางจิตของท่านหลังจากโดนระเบิด ถล่มแล้วเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
สาธุน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ หลังจาก ที่ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์ ก็เท่ากับท่านอาจารย์มาแทงให้ในสมาธิด้วยทั้งนอกสมาธิด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์หลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็ เจริญองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ให้เต็มรอบแห่งการเจริญคือ ความโล่งความโปร่งความปิติก็เกิดขึ้นหลังที่จาก ได้รับธรรมเมื่อวานนี้ค่ะท่านอาจารย์แต่ก็รีบดับ ไม่ให้เกิดนานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ ตรงนี้ข้าพเจ้าก็ เจริญองค์มรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็ดับผัสสะ ก็ ในการเจริญมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ของข้าพเจ้าเมื่อวานนี้ก็เป็นการที่ ไม่ ในขณะที่เจริญมรรค ด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ที่หลังจากที่มีความโปร่งความโล่ง ตรงนี้ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เข้าสู่สภาวะ ที่ปกติก็มาทำกิจการการงานแต่ในเวลาทำก็ยังดับผัสสะไปหนึ่งองค์แล้วก็เดินมรรคด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ทีนี้ ก็มีขึ้นมาข้างในเพื่อว่า ในที่ข้าพเจ้าตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจทั้งในใจแล้วก็ ทั้งข้างนอก ข้างใน คือ อันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นความไม่ลังเลสงสัยเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ว่าในการที่ ข้าพเจ้าตัดสินใจ หนึ่งมีสองเส้นทางก็คือเส้นทางที่จะเดินมรรคกับเส้นทางที่ไปสู่ปุถุชน ก็เห็นความจริงขึ้นมาว่า อาจจะเคยเกิดร่วมท้องกันมาเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกันมา ก็เขาไม่รู้ความเป็นยังไงพอ ข้าพเจ้าตัดสินใจแล้วก็ได้บอกก็มีเครื่องมีอะไรก็ช่างในชาตินี้เกิดมาร่วมกันชะตากรรมร่วมกันพี่น้องร่วมกันเกิดมา ข้าพเจ้าเกิดมาแต่เพียงผู้เดียว ก็มา อยู่กับครอบครัวนี้ มาเติบโตกับครอบครัวนี้มีความผูกพัน แต่ต่อไปนี้ จะตายไปข้าพเจ้าก็จะไปแต่ผู้เดียวอย่างเนี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็มันขึ้นมาแล้วก็ดับขึ้นมาแล้วก็เลยมีความโปร่งความปิติอยู่ข้างในค่ะท่านอาจารย์ ก็
สาธุ
จะตายไปก็จะไปแต่เพียงผู้เดียวเขาก็ไม่เอาเขาไปด้วยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์นี้เป็นความสัตย์จริงเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ครับสาธุครับ แล้วยังไงต่อ
ก็เป็น ในความมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ดับผัสสะเดินมรรคมรรควิธีเสียองค์ธรรมคือไม่มีอะไรเข้ามา บอแวได้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ทำปกติ ในการทำงานบ้านหรือ จะพูดจะคุย ก็เมื่อวานนี้ลูกสาวเขาก็โทรมาทั้งพี่สาวมาต่อว่าทั้งหลานมาต่อว่า ก็ความเฉยตรงนี้ก็เฉยจริงๆก็บอกไปแบบนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็เหลือแต่บอกว่า ข้าพเจ้าก็ใช้ คำบอกว่า จะให้ คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้าพเจ้าก็บอกว่าอย่างพี่สาวชอบความยิ่งใหญ่ ชอบความอลังการ แล้วก็ทำอะไรก็อยากให้คนว่าตัวเองรวย แล้วมาตก มาดูน้าสิ น้าเป็นยังไง น้าไม่ต้องการโอ้อวดไม่ต้องการอยากให้ทำอะไรยิ่งใหญ่ไม่อยากทำให้คนอื่นว่าตัวเองรวย คนละอย่างเลยคนละฝั่งเลยระหว่างพี่สาวกับน้าแล้วจะให้น้าไปจัดการพี่สาวจะให้อยู่ในระบบของน้ามันเป็นไปไม่ได้ข้าพเจ้าก็ใช้เหตุผลแบบนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เมื่อวานเนี่ย
สาธุ
ฟ้ากับดิน มันจะอยู่ปนกันได้ยังไงอ้อคิดดูนะข้าพเจ้าก็อธิบายไปเขาอึ้งไปเลยนะคะท่านอาจารย์ เหมือนเขาจะร้องไห้แล้วแหละหลานนะแต่ ก็เปิดหน้าเลยเปิดวิดีโอคอลเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าอธิบายแจ่มแจ้งเลยจนอึ้งไปไม่ได้ลาแบบตัดสายพอแค่นี้นะไม่ได้ว่าเลยเขาตัดไปเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุเพราะเหตุใดท่านถึงกล้าเมื่อก่อนท่านไม่กล้า
ข้าพเจ้าอ่ะ เขาก็เล่าหรือทีนี้พอการพิจารณาว่า ขนสัตว์มาตั้งเยอะตั้งแยะมาฆ่าแล้วเกิดความวุ่นวาย เกิดความวุ่นวายไหนจะให้คนแก่ มาเย็บ สายสีแล้วก็ไหนจะ ให้กลุ่มนึงไปฆ่าสัตว์ มาเพื่อจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่ให้อะไรอย่างเงี้ยแถวแถวบ้านนอกเขาก็จะวุ่นวายแล้วก็ไปจ้างหมอลำมาอีกค่ะท่านอาจารย์ หมอลำซิ่งนะคะท่านอาจารย์มาให้ วัยรุ่นเต้นฉลองกันเอา นี่โอ้โหคงมีแต่ความวุ่นวายน่าดูเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้ว ทีนี้ข้าพเจ้าก็ พอได้อธิบายไปแบบนั้นเขาเหมือนรู้ว่า คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ข้าพเจ้าไปเป็นแม่งานแล้วให้ข้าพเจ้าไปจัดแจง เขาก็คงยอมรับความจริงไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาถึงได้ตัดสายกับข้าพเจ้าไปเมื่อวานนี้
สาธุแล้วท่านรู้สึกยังไง
สาธุ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ณขณะจิตนั้นท่านรู้สึกยังไงเมื่อมีการผัสสะ ทางเสียงเนาะ แล้วก็ทางรูป ที่อยู่ในระบบ ดินน้ำไฟลมนะ ตรงนั้นรู้สึกยังไงราคะโทสะโมหะ
ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโกรธเขาและก็ไม่มีความน้อยใจ แต่ความโล่งอ่ะมีในเหมือนได้เอาออกไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็พูดไปแล้วข้าพเจ้าก็รีบดับเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม
คือนั่น่ก็เป็น
มีเข้ามาเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
การทดสอบในระบบของปฏิฆสัญญานานัตสัญญาอหังการมมังการ ราคานุสัยมานานุสัย นะครับทิฏฐิที่ผิด ก็เป็นการทดสอบให้กลับมาอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ กลับมาที่ สัมมาสังกัปปะซึ่งเป็นองค์ปัญญา วิตกต่างๆที่นำพากิเลสมา ท่าน ผู้เดินมรรคก็ดับได้ดี เห็นไหมครับเวทนาที่เกิดทางใจก็จึงไม่สามารถ จะทำให้โหยหวน คิดคำนึงหาติดตึกติดตามตองใจได้อีกต่อไป เกิดจากสภาวะที่ท่านมีความเด็ดขาด ที่กล้าที่จะแสดงกล้าที่จะพูดกล้าที่จะโต้ตอบ ถ้าเป็นเมื่อก่อนกล้าไหม
ไม่กล้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็กลัวเขาโกรธ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วใช่ไหม ไม่ประมาทไม่ตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะทรงอยู่ที่อุเบกขา
สาธุไม่กลัวเลยเจ้าค่ะ
กำลังของ ฌานกำลังของสมาธิมีกำลัง แล้วก็มีอริยสัจ มีองค์ธรรมพระองค์ นะจึงทำให้ท่านขับเคลื่อนไปได้ นะครับไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีอานุภาพ นะครับนี่ก็เกิดจากอานุภาพในการเดินมรรคของท่าน เป็นฝ่ายดี นะฝ่ายกิเลสก็ต้องแพ้ไป นะแพ้ไป นั้นฝ่ายกิเลสก็ไม่สามารถที่จะ นำสตอรี่เรื่องราวเนี่ย มาถล่มท่านได้อีก นะเพราะอะไรเพราะความจริง อริยสัจได้ถูกเปิดเผย นะจึงทำให้ท่านดำรงอยู่ นะครับ ทำให้ไม่ติดตามตองใจ นะครับในสภาวะ เห็นไหมครับ รู้สึกยังไงสบายใจไหม
สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สบายใจโล่งมากเลยเจ้าค่ะเหมือนอันยกอะไรออกไปนี่แหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุแล้วคุณพี่เป็นไงคุณพี่คุณลูกของท่าน
คุณพี่คุณลูก โอ้สำหรับสามีกับลูกนี่โอ้ดีใจใหญ่เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ส่วนลูกสาวก็ยิ่งดีใจไปเลยเมื่อวานนี้โอนตังมาให้ 1,500 เหมือนกับว่าโอ้ยแม่ทำไมทำดีอย่างนี้แม่ หนูสงสารแม่นะถ้าแม่ไปช่วยงานเขาอ่ะแม่ไม่ได้อยู่ดีหรอก โอ้สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ นะแล้วคุณพี่ล่ะ มีการกล่าวอะไรบ้าง
บุญชูก็ เขาเห็นชอบเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่ไม่ไป เพราะว่า ในเมื่อรู้อยู่ข้างหน้าว่า ทำ จะฆ่าอะไรบ้าง จะเอาอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไปเพื่ออะไร เขาพูดอย่างนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์บุญชู
เมื่อก่อนเป็นแบบนี้นะ
สาธุเจ้าค่ะ เมื่อก่อนก็มีแต่ว่า ก็ต้องไปเอาช่วยแรงเอาแรงเขาไว้เอาแรงเขาไว้ให้เยอะๆเดี๋ยวเวลาเราจัดงานเราก็จะได้เอาแรงเขามาอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ก่อนพูดอย่างนี้เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ
เปลี่ยนหมดแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นี่ก็คืออนุภาพ ในอนุศาสนีปฐานของพระองค์ที่ท่าน เดินมรรคขึ้นมาพร้อมที่จะเข้าพระสัตบุรุษ ในองค์ธรรมของพระองค์ แล้วก็สัญญาเวรสมาบัติ นะครับ ก็มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมเมื่อท่าน ตัดตรงสภาวะนี้ได้แล้ว นี่ก็คือ กิเลสองค์ใหญ่ ที่มาฝังกั้นท่าน ที่เราได้กล่าวให้เรื่องของปฏิฆสัญญานานาสัญญา รูปสัญญา นะครับ ราคานุสัยมานานุสัยมานาทิฏฐิอหังการมมังกาความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวตัณหาที่คอยกระซิบ องค์ของนิวรณ์ห้าทั้งระบบ นะที่มาถล่มท่านพร้อมๆกัน นะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้ มีกำลัง นะมีกำลังนะ สร้างกำลังขึ้นมาแล้วตามอริยสัจที่พระองค์ทรงประทานให้แล้ว นะก็เดินมรรคต่อไปด้วยตัวท่านเองนะเราก็เป็นเพียงผู้บอกทาง ทางเนี้ย ถ้าท่านไปก็ประสบความสำเร็จถ้าท่านไม่ไปก็มันส่วนของท่านเป็นกรรมของท่าน ถูกไหมตอนนี้ท่านมาตามพระองค์ก็ท่านก็ต้องได้รับผลตอบแทนตามที่ท่านได้กระทำนะครับ มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมเชิญครับ
น้อมกราบสาธุไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็เดินมรรควิธีต่อไปนะครับเดินมรรควิธีต่อไปด้วยความ อาถรรพ์มั่นคงเด็ดเดี่ยว อย่ายอมแพ้เพราะเป็นธรรมสุดท้ายที่ท่านจะเข้าสู่วิมุตติ เข้าสู่ องค์พระสัตบุรุษเข้าสู่สัญญาเวรสมาบัติที่จะบรรลุธรรมในระดับพระอรหัตผลต่อไป ผมจึงตัดผู้ที่เข้ามาถึงตรงนี้ก็เสมอด้วยวิมุตติเสมอกันที่วิมุตติ นะครับทุกอย่าง นะเอาแล้วนะถ้าไม่มีอะไรก็ ขออนุญาตใช้เวลากับท่านพิกุลสริยาผู้เดินมรรคในระดับพระสัตบุรุษ นะครับในสัญญาเวโรธสมาบัติสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสาธุ